สาม มหาเวทัลลสูตร ว่าด้วยการสนทนาธรรมที่ทำให้เกิดปัญญาสูตรใหญ่ ปัญญากับวิญญาณ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้นในเวลาเย็น ท่านพระมหาโกฏฐิกะออกจากที่หลีกเร้นแล้ว เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ท่านพระมหาโกฏฐิกะครั้นนั่งเรียบร้อยแล้ว จึงถามเรื่องนี้กับท่านพระสารีบุตรว่า ท่านผู้มีอายุ บุคคลที่เรียกว่าผู้มีปัญญาสาม ผู้มีปัญญาสาม เพราะเหตุไรหนอแลจึงเรียกว่าผู้มีปัญญาสาม ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ท่านผู้มีอายุ บุคคลไม่รู้ชัด บุคคลไม่รู้ชัด เหตุนั้นจึงเรียกว่าผู้มีปัญญาสาม บุคคลไม่รู้ชัดอะไร คือไม่รู้ชัดว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เหตุนั้นบุคคลไม่รู้ชัด บุคคลไม่รู้ชัด จึงเรียกว่าผู้มีปัญญาสาม ท่านพระมหาโกฏฐิกะชื่นชมยินดีภาษิตของท่านพระสารีบุตรว่า ดีละท่านผู้มีอายุ แล้วได้ถามปัญหาต่อไปว่า ท่านผู้มีอายุ บุคคลที่เรียกว่าผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญา เพราะเหตุไรหนอแลจึงเรียกว่าผู้มีปัญญา บุคคลรู้ชัด บุคคลรู้ชัด เหตุนั้นจึงเรียกว่าผู้มีปัญญา บุคคลรู้ชัดอะไร คือ รู้ชัดว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เหตุนั้นบุคคลรู้ชัด บุคคลรู้ชัด จึงเรียกว่าผู้มีปัญญา สภาวะที่เรียกว่า วิญญาณ วิญญาณ เพราะเหตุไรหนอแล จึงเรียกว่าวิญญาณ สภาวะรู้แจ้ง สภาวะรู้แจ้ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าวิญญาณ สภาวะรู้แจ้งอะไร คือ รู้แจ้งสุขบ้าง รู้แจ้งทุกข์บ้าง รู้แจ้งอทุกขมสุขบ้าง เหตุนั้น สภาวะรู้แจ้ง สภาวะรู้แจ้ง จึงเรียกว่าวิญญาณ ปัญญาและวิญญาณสองประการนี้รวมกันหรือแยกกัน และสามารถแยกแยะบัญญัติหน้าที่ต่างกันได้หรือไม่ ปัญญาและวิญญาณสองประการนี้รวมกันไม่แยกกันและไม่สามารถแยกแยะบัญญัติหน้าที่ต่างกันได้ เพราะปัญญารู้ชัดสิ่งใด วิญญาณก็รู้แจ้งสิ่งนั้น วิญญาณรู้แจ้งสิ่งใดปัญญาก็รู้ชัดสิ่งนั้น เหตุนั้นธรรมสองประการนี้จึงรวมกันไม่แยกกันและไม่สามารถแยกแยะบัญญัติหน้าที่ต่างกันได้ ท่านผู้มีอายุ ปัญญาและวิญญาณสองประการนี้รวมกันไม่แยกกันแต่มีกิจที่จะพึงทำต่างกันบ้างหรือไม่ ท่านผู้มีอายุ ปัญญาและวิญญาณสองประการนี้รวมกันไม่แยกกันแต่ปัญญาควรเจริญวิญญาณควรกำหนดรู้ นี้เป็นกิจที่จะพึงทำต่างกันแห่งธรรมสองประการนี้ เวทนาสัญญาและวิญญาณ ท่านผู้มีอายุ สภาวะที่เรียกว่าเวทนาเวทนาเพราะเหตุไรหนอแลจึงเรียกว่าเวทนา ท่านผู้มีอายุ สภาวะเสวยอารมณ์สภาวะเสวยอารมณ์เหตุนั้นจึงเรียกว่าเวทนา สภาวะเสวยอารมณ์อะไรคือเสวยอารมณ์สุขบ้างเสวยอารมณ์ทุกข์บ้างเสวยอารมณ์อทุกขมสุขบ้าง เหตุนั้นสภาวะเสวยอารมณ์สภาวะเสวยอารมณ์จึงเรียกว่าเวทนา สภาวะที่เรียกว่าสัญญาสัญญาเพราะเหตุไรหนอแลจึงเรียกว่าสัญญา สภาวะกำหนดหมายสภาวะกำหนดหมายเหตุนั้นจึงเรียกว่าสัญญา สภาวะกำหนดหมายอะไรคือกำหนดหมายสีเขียวบ้างกำหนดหมายสีเหลืองบ้าง กำหนดหมายสีแดงบ้างกำหนดหมายสีขาวบ้าง เหตุนั้นสภาวะกำหนดหมายสภาวะกำหนดหมายจึงเรียกว่าสัญญา เวทนาสัญญาและวิญญาณสามประการนี้รวมกันหรือแยกกันและสามารถแยกแยะบัญญัติหน้าที่ต่างกันได้หรือไม่ เวทนาสัญญาและวิญญาณสามประการนี้รวมกันไม่แยกกันและไม่สามารถแยกแยะบัญญัติหน้าที่ต่างกันได้ เพราะเวทนาเสวยอารมณ์สิ่งใด สัญญาก็กำหนดหมายสิ่งนั้น สัญญากำหนดหมายสิ่งใด วิญญาณก็รู้แจ้งสิ่งนั้น เหตุนั้นธรรมสามประการนี้จึงรวมกันไม่แยกกันและไม่สามารถแยกแยะบัญญัติหน้าที่ต่างกันได้ ท่านผู้มีอายุ พระโยคาวจรผู้มีมโนวิญญาณอันบริสุทธิ์สละแล้วจากอินทรีย์ห้าจะพึงรู้อะไร ท่านผู้มีอายุ พระโยคาวจรผู้มีมโนวิญญาณอันบริสุทธิ์สละแล้วจากอินทรีย์ห้าพึงรู้อากาสานัญจายตนะฌานว่า อากาศหาที่สุดมิได้ พึงรู้วิญญาณัญจายตนะฌานว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ พึงรู้อากินจัญญายตนะฌานว่าไม่มีอะไร พระโยคาวจรย่อมรู้ธรรมที่ตนจะพึงรู้ด้วยอะไร พระโยคาวจรย่อมรู้ธรรมที่ตนจะพึงรู้ด้วยปัญญาจักษุ ปัญญามีไว้เพื่ออะไร ปัญญามีไว้เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อการกำหนดรู้ และเพื่อการละ ปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิ ท่านผู้มีอายุ ปัจจัยให้เกิดสัมมาทิฏฐิมีเท่าไหร่ ท่านผู้มีอายุ ปัจจัยให้เกิดสัมมาทิฏฐิมีสองประการคือ หนึ่ง ปรโตโคสะ การได้สดับจากบุคคลอื่น สอง โยนิโสมนสิการ การมนสิการโดยแยบคาย ปัจจัยให้เกิดสัมมาทิฏฐิมีสองประการนี้แล สัมมาทิฏฐิซึ่งมีเจโตวิมุตติเป็นผล และมีเจโตวิมุตติเป็นพลานิสงส์ มีปัญญาวิมุตติเป็นผล และมีปัญญาวิมุตติเป็นพลานิสงส์ เพราะมีองค์ธรรมเท่าไรสนับสนุน สัมมาทิฏฐิซึ่งมีเจโตวิมุตติเป็นผล และมีเจโตวิมุตติเป็นพลานิสงส์ มีปัญญาวิมุตติเป็นผล และมีปัญญาวิมุตติเป็นพลานิสงส์เพราะมีองค์ธรรมห้าประการสนับสนุน คือ หนึ่ง มีศีลสนับสนุน สอง มีสุตตะสนับสนุน สาม มีสากัจฉาสนับสนุน สี่ มีสมถะสนับสนุน ห้า มีวิปัสสนาสนับสนุน สัมมาทิฏฐิซึ่งมีเจโตวิมุตติเป็นผล และมีปัญญาวิมุตติเป็นพลานิสงส์ มีปัญญาวิมุตติเป็นผล และมีปัญญาวิมุตติเป็นพลานิสงส์เพราะมีองค์ธรรมห้าประการนี้แลสนับสนุน ภพและฌาน ท่านผู้มีอายุ ภพมีเท่าไร ท่านผู้มีอายุ ภพมีสามคือ หนึ่ง กามภพ สอง รูปภพ สาม อรูปภพ การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีได้อย่างไร เพราะความยินดียิ่งในอารมณ์นั้นๆของเหล่าสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกีดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกพันไว้ การเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้อย่างนี้ การเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีได้อย่างไร เพราะอวิชชาสิ้นไป เพราะวิชาเกิดขึ้น และเพราะตัณหาดับไป การเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปไม่มีได้อย่างนี้ ท่านผู้มีอายุ ปฐมฌานเป็นอย่างไร ท่านผู้มีอายุ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจาร ปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกอยู่ ฌานนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าปฐมฌาน ปฐมฌานมีองค์เท่าไหร่ ปฐมฌานมีองค์ห้าคือ ภิกษุเมื่อเข้าปฐมฌานย่อมมี หนึ่ง วิตก สอง วิจาร สาม ปีติ สี่ สุข ห้า เอกคตา ปฐมฌานมีองค์ห้าอย่างนี้ ปฐมฌานละองค์เท่าไร ประกอบด้วยองค์เท่าไร ปฐมฌานละองค์ห้า ประกอบด้วยองค์ห้า คือ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เข้าปฐมฌาน หนึ่ง ละกามฉันทะ สอง ละพยาบาท สาม ละถีนมิทะ สี่ ละอุทธัจจะกุกุจจะ ห้า ละวิจิกิจฉาได้แล้ว ย่อมมี หนึ่ง วิตก สอง วิจาร สาม ปีติ สี่ สุข ห้า เอกคตา ปฐมฌานละองค์ห้า ประกอบด้วยองค์ห้าอย่างนี้ อินทรีย์ห้า ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้คือ หนึ่ง จักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สาม คานินทรีย์ สี่ ชิวหินทรีย์ ห้า กายินทรีย์ มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน เมื่ออินทรีย์ห้าประการนี้มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน จะมีอะไรเป็นที่อาศัย และทำอะไรรับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปแห่งอินทรีย์ห้าประการนั้น ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้คือ หนึ่ง จักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สาม คานินทรีย์ สี่ ชิวหินทรีย์ ห้า กายินทรีย์ มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน เมื่ออินทรีย์เหล่านี้มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน มีใจเป็นที่อาศัย และใจย่อมรับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปแห่งอินทรีย์เหล่านั้น ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้คือ หนึ่ง จักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สาม คานินทรีย์ สี่ ชิวหินทรีย์ ห้า กายินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้อาศัยอะไรดำรงอยู่ ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้คือ หนึ่ง จักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สาม คานินทรีย์ สี่ ชิวหินทรีย์ ห้า กายินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้อาศัยอายุดำรงอยู่ อายุอาศัยอะไรดำรงอยู่ อายุอาศัยไออุ่นดำรงอยู่ ไออุ่นอาศัยอะไรดำรงอยู่ ไออุ่นอาศัยอายุดำรงอยู่ ผมรู้ทั่วถึงภาษิตของท่านพระสารีบุตรในบัดนี้เองอย่างนี้ว่า อายุอาศัยไออุ่นดำรงอยู่ และไออุ่นอาศัยอายุดำรงอยู่ แต่ผมจะพึงเข้าใจความแห่งภาษิตนี้ได้อย่างไร ถ้าเช่นนั้น ผมจักอุปมาให้ท่านฟัง เพราะวิญญูชนบางพวกในโลกนี้ย่อมทราบความแห่งภาษิตได้ด้วยอุปมา เมื่อประทีปน้ำมันกำลังติดไฟอยู่ แสงสว่างอาศัยเปลวไฟจึงปรากฏ เปลวไฟก็อาศัยแสงสว่างจึงปรากฏอยู่แม้ฉันใด อายุอาศัยไออุ่นดำรงอยู่ ไออุ่นก็อาศัยอายุดำรงอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านผู้มีอายุ อายุสังขารกับเวทนียธรรม เป็นอันเดียวกันหรือต่างกัน ท่านผู้มีอายุ อายุสังขารกับเวทนียธรรมไม่เป็นอันเดียวกัน ถ้าอายุสังขารกับเวทนียธรรมเป็นอันเดียวกันแล้ว การออกจากสมาบัติของภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธก็ไม่พึงปรากฏ แต่เพราะอายุสังขารกับเวทนียธรรมต่างกัน ฉะนั้นการออกจากสมาบัติของภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธจึงปรากฏ เมื่อทำเท่าไรละกายนี้ไป กายนี้จึงถูกทอดทิ้ง นอนนิ่งเหมือนท่อนไม้ที่ปราศจากเจตนา เมื่อทำสามประการคือ หนึ่ง อายุ สอง ไออุ่น สาม วิญญาณ ละกายนี้ไป กายนี้จึงถูกทอดทิ้ง นอนนิ่งเหมือนท่อนไม้ที่ปราศจากเจตนา สัตว์ผู้ตายคือทำกาละไปแล้วกับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธต่างกันอย่างไร สัตว์ผู้ตายคือทำกาละไปแล้วมีกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขารดับระงับไปมีอายุหมดสิ้นไปไม่มีไออุ่นมีอินทรีย์แตกทำลาย ส่วนภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธมีกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขารดับระงับไปแต่อายุยังไม่หมดสิ้นยังมีไออุ่นมีอินทรีย์ผ่องใส สัตว์ผู้ตายคือทำกาละไปแล้วกับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธต่างกันอย่างนี้ ปัจจัยแห่งเจโตวิมุตติ ท่านผู้มีอายุ ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีเท่าไร ท่านผู้มีอายุ ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีสี่ประการคือ หนึ่ง เพราะละสุขได้ สอง เพราะละทุกข์ได้ สาม เพราะโสมนัสดับไปก่อน สี่ เพราะโทมนัสดับไปก่อนแล้ว ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้จึงบรรลุจตุตฌานซึ่งไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีสี่ประการนี้แล ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีเท่าไร ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีสองประการคือ หนึ่ง การไม่มนสิการถึงนิมิตทั้งปวง สอง การมนสิการถึงนิพพานธาตุซึ่งไม่มีนิมิต ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีสองประการนี้แล ปัจจัยแห่งการตั้งอยู่แห่งเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีเท่าไร ปัจจัยแห่งการตั้งอยู่แห่งเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีสามประการคือ หนึ่ง ไม่มนสิการถึงนิมิตทั้งปวง สอง มนสิการถึงนิพพานธาตุซึ่งไม่มีนิมิต สาม อภิสังขารในเบื้องต้น ปัจจัยแห่งการตั้งอยู่แห่งเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีสามประการนี้แล ปัจจัยแห่งการออกจากเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีเท่าไร ปัจจัยแห่งการออกจากเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีสองประการคือ หนึ่ง การมนสิการถึงนิมิตทั้งปวง สอง การไม่มนสิการถึงนิพพานธาตุซึ่งไม่มีนิมิต ปัจจัยแห่งการออกจากเจโตวิมุตติซึ่งไม่มีนิมิตมีสองประการนี้แล ท่านผู้มีอายุ ธรรมเหล่านี้คือ อัปปมานาเจโตวิมุตติ อากินจัญญาเจโตวิมุตติ สุญญตาเจโตวิมุตติ อนิมิตตาเจโตวิมุตติ มีอรรถต่างกัน มีพยัญชนะต่างกัน หรือมีอรรถอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น ท่านผู้มีอายุ เพราะอาศัยเหตุใดธรรมเหล่านี้จึงมีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน เหตุนั้นมีอยู่ อันหนึ่ง เพราะอาศัยเหตุใดธรรมเหล่านี้จึงมีอรรถอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น เหตุนั้นมีอยู่ เพราะอาศัยเหตุใดธรรมเหล่านี้จึงมีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน เหตุนั้นเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วทุกหมู่เหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีกรุณาจิต มีมุทิตาจิต มีอุเบกขาจิต แผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วทุกหมู่เหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ นี้เรียกว่า อัปปมานาเจโตวิมุตติ อากินจัญญาเจโตวิมุตติเป็นอย่างไร คือเพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ บรรลุอากินจัญญายตนะฌานอยู่ โดยกำหนดว่าไม่มีอะไร นี้เรียกว่า อากินจัญญาเจโตวิมุตติ สุญญตาเจโตวิมุตติเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี พิจารณาเห็นว่า สิ่งนี้ว่างจากตนบ้าง จากสิ่งที่เนื่องด้วยตนบ้าง นี้เรียกว่า สุญญตาเจโตวิมุตติ อนิมิตตาเจโตวิมุตติเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ บรรลุอนิมิตตาเจโตสมาธิ เพราะไม่มนสิการถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ นี้เรียกว่า อนิมิตตาเจโตวิมุตติ เพราะอาศัยเหตุใดธรรมเหล่านี้จึงมีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน เหตุนั้นเป็นอย่างนี้แล เพราะอาศัยเหตุใดธรรมเหล่านี้จึงมีอรรถอย่างเดียวกันต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้นเหตุนั้นเป็นอย่างไร คือราคะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องวัด โทสะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องวัด โมหะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องวัด กิเลสเหล่านั้นภิกษุผู้ขีณาสพละได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเลิศกว่าอัปมานาเจโตวิมุตติที่มีอยู่ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั้นว่างจากราคะว่างจากโทสะว่างจากโมหะ ราคะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องกังวล โทสะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องกังวล โมหะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องกังวล กิเลสเหล่านั้นภิกษุผู้ขีณาสพละได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเลิศกว่าอากินจัญญาเจโตวิมุตติที่มีอยู่ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั้นว่างจากราคะว่างจากโทสะ ว่างจากโมหะ ราคะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องทำนิมิต โทสะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องทำนิมิต โมหะชื่อว่ากิเลสเป็นเครื่องทำนิมิต กิเลสเหล่านั้นภิกษุผู้ขีณาสพละได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ท่านผู้มีอายุเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบพระผู้มีพระภาคตรัสว่า เลิศกว่าอนิมิตตาเจโตวิมุตติที่มีอยู่ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั้นว่างจากราคะว่างจากโทสะว่างจากโมหะ เพราะอาศัยเหตุใดธรรมเหล่านี้จึงมีอรรถอย่างเดียวกันต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น เหตุนั้นเป็นอย่างนี้แล ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวภาษิตนี้แล้วท่านพระมหาโกฏฐิกะมีใจยินดีชื่นชมภาษิตของท่านพระสารีบุตรดังนี้แล มหาเวทัลลสูตรที่สามจบ